เครื่องนี้เท่าไหร่นะผมซื้อมา
อ่าสองร้อยหกสิบสามรวมส่ง
สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ เออดีนะ อ่านี่เอามาเช็คด้วย ไม่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ หม้อแบตที่ไปดูดน้ำขึ้นจากสระเมื่อวาน
คุณปิ๊ปปี้ปิ๊ปปี้ปิ๊บ หนูชื่อปิ๊ปปี้ค่ะ หนูอ้วน รอแป๊บรอ หนูอ้วนมากเลยค่ะ
สูบ ทั้งวันไม่หมดเมื่อวานเนี่ย ราคาถูกดี สิบสองโวลต์ สี่ เอ เอช ถึงร้อย เอ เอช